อยากบินบนพื้นฟ้า ใฝ่หาความงดงามก้อนเมฆและฟ้าครามไทยถามซึ่งความใน นกเอ่ยเลยลัดฟ้า ใฝ่หากำลังใจ บอกบอยบินลัดไปไม่ยิ่งใหญ่ในสังคม
ใครเก่งก็เป็นดาววับวาวให้โลก
อันนี้เป็นโปรเจกต์ ที่จะบอกว่าไงครับ
ผู้คน
แสงแดดไม่มีแต่
นิยม สร้างสมความมากม
น้ำขึ้นหอถัง ได้สีบายครับ
ฉันเกิดมาเป็นคน
ขึ้นแรงด้วย มีแดดก็ยิ่งขึ้นแรง
จนในเสรี
เป็นของ
อยากบินไปไหนดี
พี่ทนายวังโป่งครับ
ให้พบที่ซึ่งสวยงาม
ลูกค้าผม เองครับผม อ่าโอเคครับ
เส้นทางที่ฉันข้ามเอาเปรียบเลยเหยียด
เยี่ยม ครับนี่นายช่างผมบอกไหม
กันจนไว้วัน จำเจ็บในดวงใจ บินไปแต่ในฝัน กฎเกณฑ์เพื่อใครกัน
ครึ่งหรือยังครับพี่
ตัวฉันไม่เข้า
ไม่หมายถึงน้ำครึ่งถังหรือยัง ได้ได้ ครับ เออจะมีการเทสเกิดขึ้นแล้วครับผม ไม่มีแสงแดดแม้แต่แอะเดียว นิดเดียวก็ไม่มีครับ ไม่มีจริงๆเลย น้ำขึ้นเต็มท่อไหมพี่ น้ำขึ้นเต็มท่อครับ โดย พี่เสนะครับช่างเสของผมเองครับ เดี๋ยวทีนี้เราไปดูน้ำกันครับข้างบนเลยครับว่าจริงไม่จริง ก็เต็มท่อนี่พี่เส
ใครเก่งก็เป็นดาว
พี่เสบอกว่าเต็มท่อเดี๋ยวเราขึ้นไปดูกัน
วับวาวให้โลกชม ผู้คนเขานิยมสร้างสมความมากมี ฉันเกิดมาเป็นคน
เต็มจริงไหมเอ่ย
จนในเส
เต็ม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 
รี
เต็ม
ดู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 
ครับ เอ้พี่เสก็ครับ ช่างผมเองครับ
ดูดูได้ดูได้
ครับ ดูน้ำครับ
นี่นี่นี่
โอ้โห น้ำขึ้นเต็มท่อครับไม่มีแสงแดด โอเคครับถือว่าโปรเจกต์นี้พร้อมส่งงานครับผม
เจ็บในดวงใจ
ทีนี้เราจะมาดูความแรงกันตอนที่ว่าแสงแดดออก
กฎเกณฑ์เพื่อใครกัน
ขอติดตามคลิปต่อไปครับ
ตัวฉันไม่เข้าใจ
ครับ โน่นเจ้าของ
อยากเปิดส่งดวงตา
กำลังจะไปเช็คพี่ทนายนะครับ
ขึ้นท้าทายอ่อนล้าจะบินไป
พี่ทนาย
ให้ไกลสุดจนสิ้นแรง
เดินมาแล้วครับ
อยากบินไม่โรยรา
ดันสปริงเกอร์มันต้อง
ฟ้ายังมืดแดง
ครึ่งแท้ง
คำนี้คงหมดแรง
ครับ น้ำน้ำ
สิ้นลง
พันลิตร
น้ำไม่ต้องขึ้นแทงพี่
ที่ปลายทาง
ขึ้นเลย
อยากบินไม่โรยรา
ดันได้เลย ผมเปิดดันแล้วเมื่อกี้นี้
แต่ฟ้ายังมืดแดง
อ๋อ โอเคครับผม
คำนี้คงหมด
ครับ
ที่ปลายทาง
แรงอย่างนี้แดดอย่างนี้ก็
ที่ปลายทางคำนี้คงหมด
อันนี้ผมกำลังจะบอกว่า ขนาดสภาพอย่างนี้ยังขึ้นนะครับแต่ถ้าติดแบตแค่สองลูก สองลูกแค่นั้นครับผม น้ำขึ้นกระฉูดครับทั้งวันทั้งคืน โอเคครับ อ่าพี่พี่ทนายเปิดแล้วครับ ครับ
มันไหลอยู่แล้ว
โน่ครับ ที่หัวสปริงเกอร์เลยครับ
ความสูง แรง
อ๋อหมุนติ้วติ้วติ้วครับไม่เหลือครับน้ำพุ่งกระฉูดสองหัวเลยครับ
อ่า
โอเคครับ
รอบสระรอบสระ
รอบสระเลยครับ
สระ
หลายหัวสปริงเกอร์ครับ โดยทีมงานใหญ่โซลาร์เซลล์ครับผม พี่ก็ไล่เปิดแล้วครับ
สองเมตร
แผงสูงสองเมตรครับ
ความสูงแรง
ความสูงสองเมตร อันนี้ก็เป็นทางทีมงานเราทำทั้งหมดครับ ออกแบบดีไซน์ เพื่อรองรับถังครับ ซึ่งตอนแรกลูกค้าออกแบบเองซึ่งมีปลอกปูนนะครับแต่เรามาออกแบบเพิ่มเติมเนื่องจากน้ำมันพุ่งขึ้นแท้งแรงจนปลอกปูนแตกก็เลยมาทำโครงสร้างให้ลูกค้านะครับ โอเคครับส่งงานครับพี่ทนายมาแล้วครับ สวัสดีครับ